ผมไปเจอคลิปหนึ่งจากช่อง Mac TV Travel Learn Inspire มาครับ เป็นคลิปที่คุณแม็กเจ้าของช่องได้นั่งสัมภาษณ์สาวไทยคนหนึ่งที่ชื่อคุณเชอรี่ครับ โดยพูดถึง 14 เรื่องที่สาวไทยไม่ชอบในหนุ่มฝรั่ง ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกอัพขึ้น YouTube ปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูมากถึง 120,000 ครั้ง และมีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติมากถึง 300 คอมเมนต์เลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ผมแปลมาอ่านให้ฟังจุกๆเลยครับ เริ่มต้นคลิปคุณแม็กบอกว่า ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ 14 อันดับที่สาวไทยไม่ชอบเกี่ยวกับชาวต่างชาติ คลิปนี้จะแตกต่างจากคลิปก่อนๆของผมนิดหน่อย เพราะจะมาในรูปแบบของการถามตอบกับสาวๆ ซึ่งผมมีคำถามยาวเหยียดเลยที่จะถามเธอ และผมมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเธอพูดออกมานั้นจะตรงกับความเห็นของสาวไทยทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ คุณแม็กบอกว่าข้อแรกเลยคือไม่เคารพวัฒนธรรมไทย สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือการไม่สุภาพ เช่น ไม่ไหว้ ไม่เคารพมารยาทเวลาเดินข้ามถนน ไม่ถอดรองเท้า เวลาเข้าบ้านของคนอื่น หรือมีการพูดเสียงดังโกรธเกรี้ยวเวลาที่อยู่ในที่สาธารณะ จากข้อนี้คุณเชอรี่บอกว่าใช่ค่ะ ที่เมืองไทยเราจริงจังเรื่องความเคารพและเรื่องศักดิ์ศรีมาก ถ้าคุณจะไปบ้านใคร คุณต้องให้เกียรติเขานะคะ ต้องถอดรองเท้า ต้องล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน เพราะคนไทยเขารักษาความสะอาดมากเลย แต่ถ้าคุณไม่ทำความสะอาดไม่ถอดรองเท้า มันแปลว่าคุณไม่ให้เกียรติเขาเลย เข้าไปทั้งรองเท้าเนี่ยไม่โอเคเลยนะคะ จากนั้นคุณแม็กก็เสริมนะครับว่า คนไทยเขาจริงจังเรื่องพวกนี้มากเลยนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ถ้าคุณไม่เคยมาไทยมาก่อน และคุณเชอรี่ก็บอกว่าใช่ค่ะ ถ้าคุณไม่รู้มาก่อนเราสามารถพูดคุยกันได้นะคะ อธิบายให้เข้าใจได้ค่ะ ข้อต่อไปคุณแม็กบอกว่า ข้อที่ 2 ก็คือขี้งกกับทุกอย่าง ผมหมายถึงเวลาคุณออกเดทแล้วไม่ยอมจ่าย หรือเวลาคุณไปตลาดแล้วพยายามต่อรองราคากับทุกๆอย่าง เช่น ลดอีกหน่อยได้ไหม หรือขอถูกกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม คือคนไทยส่วนใหญ่เขาไม่ชอบการต่อราคาหนักๆแบบนี้ พวกเขาไม่ชอบความขัดแย้งหรือความรู้สึกกดดันเวลาถูกต่อราคา คุณเชอรี่บอกว่าใช่ค่ะ เพราะที่เมืองไทยเราทำงานกันหนักมากนะคะ กว่าจะได้เงินมาไม่ง่ายเลย แล้วถ้ามีคนมาบอกว่าลดอีกหน่อยได้ไหม แบบนั้นมันไม่ดีเลยค่ะ เขาต้องทำงาน ต้องใช้แรง ต้องหาเงินมาเหมือนกัน จากประเด็นนี้คุณแม็กซ์เสริมว่าใช่ครับ รายได้ของคนขายของส่วนใหญ่ไม่ได้เยอะมาก และถ้าคุณยังพยายามจะเอาเงินออกจากพวกเขาให้ได้ มันก็ดูไม่ดีเลยจริงๆ ข้อที่ 3 ก็คือการจูบกันในที่สาธารณะ หรือแสดงความรักแบบเปิดเผยบนถนน ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณเชอรี่บอกว่าใช่ค่ะ ต้องเคารพคนอื่นด้วย ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะคะ คุณไม่ควรทำอะไรแบบนั้นให้คนอื่นเขาเห็น เพราะมันดูไม่เหมาะสมเลย ถ้าคุณอยากแสดงความรักแบบเยอะๆ ให้ไปทำกันในห้อง หรือก่อนจะออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ ผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่บางคนไม่ชอบเลยค่ะ อย่างฉันเองก็ไม่ชอบแสดงออกแบบนั้นข้างนอกนะคะ ถึงจะเป็นแฟนกันก็ตาม ข้อต่อมาคุณแม็กบอกว่า ข้อที่ 4 ก็คือเมามากเกินไปในที่สาธารณะ ผมเองเคยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็เคยโดนตะโกนใส่มาแล้วด้วย มาดูกันดีกว่าว่าสาวๆเขาจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเชอรี่บอกว่าแน่นอนค่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครชอบหรอก เพราะถ้าคุณเมาแล้วเสียงดังมากๆ มันทำให้คนอื่นรำคาญเอาได้ มันไม่ดีเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะเมาก็เมาได้นะคะ แต่ต้องรู้จักควบคุมตัวเอง เพราะเวลาเมาบางทีเราก็ควบคุมสิ่งที่จะพูดไม่ได้ เสียงดังเอ่ย พูดเพ้อเจ้อ ทำตัวบ้าๆ คนอื่นเขาก็อาจจะคิดว่านี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย มันดูไม่ดีเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยจริงๆ จากนั้นคุณแม็กก็บอกนะครับว่า ข้อที่ 5 ก็คือฝรั่งบางคนคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ผมเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้ตอนที่เราทำ research สำหรับคลิปนี้ สาวๆบอกว่าใช่เลย ฝรั่งชอบคิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง ผมก็ตกใจนะ คิดในใจว่าจริงเหรอ งั้นเรามาฟังพวกเธอนะครับว่าพวกเธอคิดเห็นยังไงบ้าง เชอรี่ คุณคิดยังไงกับฝรั่งที่ชอบคิดว่าตัวเองถูกเสมอ รู้ไปซะทุกเรื่อง จากคำถามนี้นะครับ คุณเชอรี่บอกว่า ข้อนี้ฉันเจอกับตัวเองเลยค่ะ บางคนเขาคิดว่าตัวเองรู้ไปหมดทุกเรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ คุณมาจากต่างประเทศ แล้วคุณก็มาอยู่ที่เมืองไทย แน่นอนว่าผู้หญิงไทยเราต้องรู้ทุกเรื่องของเมืองไทยมากกว่าคุณอยู่แล้วค่ะ ข้อนี้คุณแม็กซ์เสริมว่าใช่ครับ เขาอาจจะรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับประเทศของเขา แต่พอมาเมืองไทยแล้ว เขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับที่นี่หรอก แต่กลับทำตัวเหมือนรู้ไปหมด ซึ่งคุณเชอรี่ก็เสริมอีกนะครับ บอกว่าแบบนั้นมันไม่โอเคเลยค่ะ ข้อต่อไปนะครับ คุณแม็กบอกว่าข้อที่ 6 ก็คือไม่ดูแลสุขอนามัยส่วนตัว และการแต่งตัวให้สะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเธอคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คุณเชอรี่บอกว่าแน่นอนค่ะ ฉันเคยเจอเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะเป็นแบบนั้นนะคะ บางคนไม่ฉีดน้ำหอมไม่ใส่อะไรที่ทำให้ตัวหอมเลย ฉันเข้าใจนะคะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ บางทีมันก็ยากที่จะทำให้ตัวเองไม่เหม็น แต่คุณก็ควรจะดูแลตัวเองหน่อยนะคะ ข้อต่อไปคุณแม็กบอกว่า ข้อที่ 7 ก็คือไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ข้อนี้ใช้ได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือ ถ้าผมเมินเฉยต่อครอบครัวที่บ้านของตัวเอง มันก็ดูเหมือนว่าผมไม่ให้เกียรติพวกเขา และไม่สนใจว่าที่บ้านจะเกิดอะไรขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าผมเมินเฉยต่อครอบครัวของเธอที่ประเทศไทย มันก็แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้แคร์เรื่องในชีวิตของเธอเลย เวลาคนคบกันหรือมีความสัมพันธ์กับสาวไทย แล้วทำแบบนี้มันก็เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าคุณไม่ได้ให้เกียรติเธอเลย จากข้อนี้นะครับคุณเชอรี่เสริมว่า ฉันคิดว่าคุณต้องให้เกียรติครอบครัวของผู้หญิงไทยด้วยนะคะ เข้าใจค่ะว่าต่างประเทศกับไทยเนี่ยมันต่างกัน แต่สำหรับเมืองไทยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เรื่องของการให้เกียรติและความสัมพันธ์ในครอบครัว คุณต้องคิดแล้วก็ต้องเรียนรู้ ถ้าคุณอยากมีภรรยาคนไทย หรือว่าอยากคบแฟนคนไทย คุณต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับผู้หญิงไทยค่ะ รวมถึงครอบครัวของเธอด้วย ข้อที่ 8 ที่สาวไทยไม่ชอบนะครับ คุณแม็กบอกว่ามันก็คือการโอ้อวดความร่ำรวย การแสดงออกว่าเรามีเงินเยอะ แสดงรถหรูบ้านใหญ่หรืออวดยอดเงินในบัญชี สาวไทยเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกครับ พวกเธอไม่แคร์ว่าคุณจะมีรถกี่คัน มีบ้านใหญ่แค่ไหน หรือมีเลขศูนย์กี่ตัวในบัญชี เพราะสิ่งที่พวกเธอมองเห็นก็คือคนนี้ขี้อวดจัง และพวกเธอจะไม่ชอบพฤติกรรมแบบนั้น แต่คุณเชอรี่บอกว่าฉันคิดว่าบางคนอาจจะชอบนะคะ แต่บางคนก็ไม่ชอบ สำหรับฉันเองฉันไม่ชอบเลยค่ะ ฉันรู้ว่าคุณรวยนะ มีเงินเยอะ แต่มันไม่ได้จำเป็นต้องอวดแบบนั้น เพราะถ้าคุณทำแบบนั้น มันจะมีแต่คนมองว่าอ้อผู้ชายคนนี้รวยนะ ฉันจะไปอยู่กับเขาเพราะเขามีเงิน คุณควรคิดให้ดีก่อน เพราะผู้หญิงบางคนก็อาจไม่ได้จริงใจกับคุณ เขาอาจจะแค่ต้องการเงินของคุณเท่านั้น ดังนั้นไม่จำเป็นต้องอวดหรอกค่ะ คุณแม็กบอกว่าข้อต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนเลย โดยเฉพาะถ้าเข้าสู่สถานการณ์นี้สาวไทยส่วนมากจะไม่ชอบอย่างมาก ถ้าผู้ชายจะไม่จ่ายค่าสินสอดเวลาที่จะแต่งงาน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าสินสอดคืออะไร มันคือข้อตกลงในรูปแบบของเงิน หรือว่าบ้านหลังเล็กๆ ที่ฝ่ายชายจะต้องให้กับครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิง แล้วแต่กรณีโดยทั่วไปก็จะเป็นจำนวนเงินที่ตกลงกันไว้ แต่ผู้ชายหลายคนบอกว่าไม่ให้หรอก จะจ่ายเงินให้แม่เธอทำไม แค่จะแต่งงานกับเธอเท่านั้น ซึ่งนี่คือสัญญาณอันตรายเลยครับ เพราะครอบครัวฝ่ายหญิงก็จะคิดทันทีว่า งั้นก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับลูกสาวฉันหรอก ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมในประเทศไทยครับ คุณเชอรี่บอกว่าฝรั่งบางคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าแต่งงานกับผู้หญิงไทย คุณจะต้องมีเงินไว้ด้วย เพราะเมืองไทยเราจริงจังกับการแต่งงานมาก คุณจะต้องมีค่าสินสอดค่ะ ถ้าไม่ให้ก็แต่งงานไม่ได้ เราเข้าใจว่าต่างประเทศกับไทยมันต่างกัน แต่ที่ไทยเราจริงจังมากค่ะ คุณอาจจะถามว่าแล้วต้องให้เท่าไหร่ล่ะ อันนี้ต้องคุยกับทางครอบครัวค่ะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็จะเรียกไม่เท่ากัน ต่อไปข้อ 10 นะครับ นั่นก็คือการพาสาวไทยไปตากแดดทั้งวันตอนอากาศร้อนๆ สาวไทยหลายคนไม่ชอบอากาศร้อน และไม่อยากอยู่กลางแดดนานๆ ในอังกฤษคนอาจจะชอบอาบแดดใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เวลาแดดออกสาวไทยจะกางร่มออกมาทันทีเลย เพราะพวกเธอไม่ชอบแดด คุณอาจจะมาเที่ยว อาจจะอยากเดินเล่นริมทะเล หรือไปปีนเขาชมวิว แต่จากประสบการณ์ของผม ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไม่ชอบแบบนั้นเลยครับ จากข้อนี้คุณเชอรี่บอกว่าเข้าใจเลยค่ะ เพราะผู้ชายฝรั่งก็จะบอกว่าผมอยากอยู่ที่นี่ ผมอยากไปตรงนั้น ผมอยากไปตรงโน้น เพราะไม่เคยมาประเทศไทยมาก่อน ฉันเข้าใจนะคะ แต่สำหรับฉันเองฉันไม่ชอบเลยค่ะ ฉันไม่ชอบให้แดดเผาผิว เพราะว่าฉันห่วงผิวของฉันมาก ผู้หญิงบางคนอาจจะโอเค บางคนอาจจะชอบผู้ชายที่พาไปลุยๆแบบนั้น แต่สาวไทยส่วนมากไม่อยากให้ผิวโดนแดดจนไหม้ค่ะ มันรู้สึกไม่ดีเลย และข้อ 11 นะครับ คุณแม็กบอกว่าข้อ 11 ก็คือการเปรียบเทียบสาวไทยกับสาวตะวันตก เรื่องนี้ผมเพิ่งรู้ไม่นานมานี้เอง มีคลิปใน TikTok หลายคลิปที่เปรียบเทียบผู้หญิงตะวันตกกับผู้หญิงไทย แล้วสาวไทยหลายคนก็ไม่ชอบเลยที่โดนเปรียบเทียบแบบนั้น คุณเชอรี่บอกว่าใช่ค่ะ ไม่มีใครชอบหรอก ฉันเองก็เคยเจอแบบนั้นเหมือนกัน แต่ฉันไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนอื่นจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ เพราะผู้ชายฝรั่งหลายคนมักจะคิดว่าผู้หญิงไทยก็เหมือนกับผู้หญิงอเมริกัน หรือเหมือนกับผู้หญิงตะวันตกนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ฉันไม่ชอบเลย เพราะฉันไม่เหมือนคนอื่น ฉันเป็นตัวของฉันเอง คุณไม่สามารถเหมารวมว่าผู้หญิงไทยทุกคนเหมือนกันหมด มันไม่จริงเลยค่ะ ทุกคนต่างกัน ไม่มีใครเหมือนกันเป๊ะๆหรอก จากคำพูดนี้นะครับ คุณแม็กก็บอกต่อว่า แล้วเรื่องนี้ก็พาเราไปสู่ประเด็นถัดไปเลยครับ คือผู้หญิงตะวันตกบางรายคิดว่างานเดียวที่ผู้หญิงไทยทำได้ ก็คือการหาเงินจากผู้ชาย คือมีแฟนเพื่อมีเงินอะไรประมาณนี้ครับ คุณเชอรี่บอกว่าฉันเคยเห็นในโซเชียลนะคะ โดยเฉพาะใน TikTok กับโซเชียลมีเดียอื่นๆ แล้วก็เคยได้ยินบางคนพูดเรื่องนี้ ซึ่งมันไม่จริงเลยนะคะ ผู้หญิงไทยไม่ได้มีแค่งานนวดหรืองานเซ็กเท่านั้น คุณเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึงใช่ไหม บางคนพูดถึงผู้หญิงไทยแบบนี้ ซึ่งมันไม่ดีเลย คุณต้องเคารพผู้หญิงไทยด้วย ผู้หญิงทุกคนสมควรได้รับความเคารพเหมือนกัน และคุณแม็กก็พูดต่อนะครับว่าพูดถึงเรื่องการให้เกียรติก็เข้าสู่ประเด็นถัดไปได้เลยครับ คือฝรั่งหลายคนไม่ให้เกียรติขอบเขตของผู้หญิงไทยเท่าไหร่ ผมเห็นผู้ชายหลายคนมาไทยแล้วชอบแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิง ไม่ใช่แค่ผู้หญิงในบาร์นะครับ ผู้หญิงตามร้านอาหารตามชายหาดก็ด้วย ซึ่งผู้หญิงไทยไม่ชอบแบบนั้น ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม คุณไม่ควรคิดว่าเพราะอยู่เมืองไทยจะทำอะไรก็ได้ เพราะสุดท้ายคุณแค่ทำให้พวกเธอไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบหน้าคุณเท่านั้น คุณเชอรี่เสริมครับว่าสิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือความเคารพค่ะ ฉันพูดไปหลายรอบมากว่าเราต้องเคารพกันต้องให้เกียรติกัน คุณกับเธอยังไม่รู้จักกันเลย จะไปแตะเนื้อต้องตัวกันไม่ได้นะคะ คุณสามารถพูดคุยได้ แต่ต้องพูดให้ดี อย่าพูดจาดูถูกหรือลามก ต้องให้เกียรติผู้หญิงจริงๆค่ะ เมืองไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก คุณแม็กก็เสริมว่าใช่ครับ เพราะมันเป็นความประทับใจที่แย่มากเลย สมมุติว่าคุณชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเดินเข้าไปตีก้นเธอหรือลูบผมเธอ เธอคงคิดว่าคุณเป็นพวกหื่นกามอย่างแน่นอน โอเคครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงไทยเกลียดที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในลิสต์นี้เลย ก็คือการที่ชาวต่างชาติเหมารวมว่าผู้หญิงไทยทุกคนต้องการแค่เงินเท่านั้น คุณเชอรี่บอกว่า ใช่ค่ะ ฉันเข้าใจคำถามนี้ดี บางทีผู้หญิงไทยก็ต้องการเงิน เพราะเธอมีครอบครัวให้ดูแล มีแม่ มีพ่อ มีคุณตาคุณยาย และผู้หญิงหลายคนก็มีลูกแล้ว เธอจึงอยากได้เงินเพื่อเลี้ยงดูลูก ดูแลครอบครัว ใช่ค่ะ เธออาจจะอยากให้ผู้ชายช่วยดูแลบ้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่อยากเอาเงินจากผู้ชายแบบมากเกินไปนะคะ บางคนแค่อยากมีสามีที่ดี ดูแลเธอและลูกได้ เพราะเธอมีภาระ แต่ผู้ชายบางคนก็บอกว่า ไม่ใช่ลูกของฉัน ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ซึ่งก็เข้าใจได้ค่ะ แต่มันก็ไม่แฟร์กับผู้หญิงบางคนที่เขาต้องการแค่ความรักจริงๆเท่านั้น เธอทำงานหนัก เธอมีลูก แล้วเธอแค่อยากมีคนคอยดูแลเธอสักคน ไม่ใช่ทุกคนที่หวังเงินนะคะ บางคนแค่อยากมีครอบครัวแล้วก็มีรักแท้เท่านั้น และนี่คือ 14 ข้อที่สาวไทยไม่ชอบให้ฝรั่งทำกับเธอ ในมุมมองของคุณเชอรี่นะครับ ทีนี้เราไปฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติดูบ้างนะครับ ว่าเมื่อพวกเขาได้ยินแล้วพวกเขาคิดยังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าไม่ต้องขี้เหนียวแล้วต้องจ่ายทุกอย่างเลยเหรอ พวกเธอคิดว่าชาวต่างชาติเป็นเศรษฐีกันหมดหรือไง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฝรั่งต้องต่อราคาสิครับ เพราะมีสิ่งที่เรียกว่าภาษีฝรั่งอยู่ด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าอย่าปลุกเธอขึ้นมาตอนเช้า เพื่อไปกินบุฟเฟ่อาหารเช้าว่ายน้ำหรือเข้ายิมตามกิจวัตรของคุณนะ เพราะเธอจะตื่นมากินข้าวเที่ยงโน่น คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมแต่งงานกับผู้หญิงไทยมาแล้ว 11 ปี เรามีลูกชายวัย 6 ขวบ ผมฟังทุกอย่างเลยนะ เพราะทุกเรื่องมี2ด้านเสมอ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือ เวลาคนหนึ่งพูด อีกคนหนึ่งพูดแทรก เวลาที่มีความเห็นไม่ตรงกัน หรือมีความเข้าใจผิดกัน แล้วไม่ฟังหรือไม่พิจารณาอีกฝ่ายเลย คุณจะไม่มีทางหาทางออกที่แท้จริงได้หรอก ถ้าไม่รับฟังกันทั้งสองฝ่าย การให้เกียรติกันต้องมาจากทั้งสองฝ่าย ต้องใจเย็น มีเหตุผลในการพูดคุย และก็ช่วยถอดแว่นออกด้วย มันแสดงถึงความจริงใจและเปิดใจมากขึ้น ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆคลิปนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเรื่องสินสอดนี่ไร้สาระมาก ถ้าเธออยากได้จริงๆ ก็หักจากค่าใช้จ่ายรายเดือนของเธอไปแล้วกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าหลายเรื่องในชีวิตจะง่ายขึ้น ถ้าคุณเข้าใจคำว่าอย่าเป็นคนงี่เง่าแค่นั้นเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสรุปก็คือผู้หญิงไทยทำอะไรก็ได้ แต่พอฝรั่งทำกลับโดนห้าม แบบนี้มันสองมาตรฐานชัดๆ แล้วก็ดูเสแสร้งอีกต่างหาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมเดินผ่านคุณที่คาเฟ่เลอปลัสตอนที่คุณถ่ายคลิปนี้พอดี ตลกดีที่มาเจออีกทีที่นี่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ควรต้องมีใครบอกให้คุณเคารพวัฒนธรรมคนอื่น หรือให้ทำตัวสุภาพกับผู้หญิง แต่ก็น่าเสียดายที่บางคนไม่ได้รับการสั่งสอนเรื่องนี้มา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าพ่อแม่ที่มีฐานะมักจะคืนสินสอดหลังแต่งงานอยู่แล้วนะ เขาแค่เอามาโชว์ในงานให้ญาติแล้วก็ผู้ใหญ่มาดูเฉยๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าภรรยาคนไทยของผมต่อราคาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟังเชอรี่พูดก็เหมือนฟังสาวบาร์ที่พัทยาที่ฉลาดหน่อยนึง พวกเธอเรียกร้องให้ผู้ชายเคารพ แต่ 90% กลับผิดนัดบ้าง หาเรื่องโกหกบ้าง ดูถูกฝรั่งเหมือนคนไม่เต็ม แล้วยังคาดหวังให้เราทำตัวเป็นตู้ ATM เดินได้ แล้วถ้าเราจับได้ว่าเธอกำลังทำอะไรบางอย่างลับหลัง เธอก็จะโทษเรากลับอีก แบบนี้มันต้องมีความรับผิดชอบกันทั้งสองฝ่ายนะเชอรี่ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชอบเนื้อหาของคุณมาก แต่อย่างหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือ เรื่องที่คุณบอกว่าผู้หญิงไทยไม่สนว่าฝรั่งมีเงินแค่ไหน จากประสบการณ์อันจำกัดของผม พวกเธอดูเหมือนจะใส่ใจกับเรื่องเงินของฝรั่งมากนะ โดยเฉพาะถ้าเรากำลังจะจีบเธออยู่ อาจจะเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้ เพราะผมอายุมากแล้ว ผู้หญิงอาจจะมองว่าคนแก่ดูมั่นคงกว่า คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มี2มุมเสมอ จริงๆแล้วคุณน่าจะทำอีกคลิป แบบให้พูดมุมกลับ เช่น สิ่งที่ผู้ชายต่างชาติโดนปฏิบัติจากสาวไทยอะไรแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณช่วยทำคลิปอีกตอนเกี่ยวกับสิ่งที่ฝรั่งไม่ชอบเกี่ยวกับผู้หญิงไทยได้ไหม เพราะบางทีพวกเธอก็ไม่คุย ไม่โกรธ แต่ก็เงียบใส่หรือขี้หึงเกินไปแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าความเคารพต้องเกิดจากทั้งสองฝ่าย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ควรจะเป็นแบบต่างฝ่ายต่างเคารพกันนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เคยเกิดขึ้นแบบนั้นเลย จงสุภาพ แต่ไม่จำเป็นต้องยกวัฒนธรรมของเขาเหนือกว่าของคุณ เพราะพวกเขาเองก็จะไม่ทำแบบนั้นกับวัฒนธรรมของคุณเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเวลาคนไทยถามคำถามตรงๆ ให้ตอบแบบชัดเจนไปเลย ถ้าคุณตอบแบบกำกวม พวกเขาจะหงุดหงิดมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ ยอดเยี่ยมมากแม็ก ผมคิดว่าคุณพูดถูกหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับฝรั่ง พูดตามตรงผมเองก็ทำผิดไปบ้างในบางข้อเหมือนกัน แต่เฮ้ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก คลิปนี้ดีมากเลยเพื่อน ดูแลตัวเองด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมเคยอยู่ที่จอมเทียน 2 ปี แล้วผู้หญิงทุกคนที่ผมเจอก็ใช้ชีวิตอยู่กับการหาเงินทั้งนั้น คอมเมนต์ถัดมาครับ พรุ่งนี้ผมจะออกเดทกับสาวไทย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่มันคลิปตลกใช่ไหม ส่วนที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องความเคารพ โอ้แม่เจ้า 90% ของผู้หญิงไทยล้มเหลวเรื่องนี้สุดๆ พวกเธอพูดถึงมันตลอดเวลา แต่สักพักก็จะทำเรื่องที่ไม่ให้เกียรติกันสุดๆ แล้วก็ทำหน้าเฉยๆ วัฒนธรรมไทยเนี่ยตรงข้ามกับการกระทำของคนไทยจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ห้ามต่อราคาเหรอ จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับผมหรอก ผมจะต่อราคาอยู่ดี ตราบใดที่เป็นของในตลาดนะ ไม่ใช่ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า 7-Eleven ผมไปไทยมาแล้ว 15 ปี เรื่องอื่นๆในคลิปผมเห็นด้วย 100% คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าใครก็ตามที่ใช้ TikTok เปรียบเทียบผู้หญิงไทยกับผู้หญิงตะวันตก นั่นไม่ใช่การเปรียบเทียบหรอกครับ มันคือการบ่น เพราะพวกเขาแค่อิจฉาต่างหาก อย่าไปถือสาเลย หัวเราะใส่พวกเขาไปเลย หัวเราะใส่พวกเขากับแมว 20 ตัวของพวกเขานั่นแหละ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอกว่าขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นของสาวไทยนะครับ ถ้าเป็นไปได้รบกวนทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับความรู้สึกและความกังวลของฝรั่งด้วย และอย่าลืมใส่พฤติกรรมแย่ๆบางอย่าง ที่คนไทยอาจจะต้องเจอจากฝรั่งด้วย รวมถึงช่วยอธิบายให้คนไทยได้เข้าใจด้วยว่าทำไมพวกเขาควรยอมรับพฤติกรรมเหล่านั้นบางส่วน ขอบคุณมากครับ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ